สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวานนะครับ วันนี้ไม่ได้มีคลิปโปรไฟล์อะไร แต่ว่าวันนี้เรามาแพ็คของนะครับ ซึ่งถ้าใครได้เคยดูคลิปที่ผม unbox กล่องของพี่โอมไปนะครับ ก็เมื่อเดือนพฤศจิกนี่แหละครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เนาะก็ผมได้ทำการจะแข่งในดิสนะครับ ซึ่งพี่โอมเนี่ยก็ ลงแข่งนะ แต่ว่าเหมือนกับว่าแกติดปัญหาเล็กน้อยนะครับ ก็คือหน้าที่ของพ่อบ้านทั่วไปนะครับ ก็ทำให้แกไม่สามารถมาแข่งได้นะครับ ก็นี่ครับอย่างที่รู้กันถ้าใครเคยแข่งที่ผมก็จะรู้นะครับ ว่าผมเนี่ยถึงถ้ามีธุระจริงๆอ่ะบอกได้นะครับแล้วผมก็จะให้ promo ปกตินะครับเพราะคุณเสียค่าสมัครมาแล้วเนาะแต่คุณอยากได้ของรางวัลผมก็สามารถที่ให้ได้อย่างนั้นนะครับผมก็จะมา แพ็คของกันนะครับ โดยที่พี่โอมเนี่ยจะได้ promo หนึ่งชุดเนาะแล้วก็จะได้เป็น Quick Shield นะครับเพราะว่าสุ่มและแกโดน lucky draw Quick Shield สิบปีพอดีนะครับก็คืออันนี้เนาะก็เดี๋ยวผมแถมไปให้แล้วกันนะครับส่วนนี้ก็จะมีของแถมเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะเป็น promo นะซึ่ง เหตุด้วยที่แกไม่ได้เอ่อ เรียกว่าแกเนี่ยไม่ได้อยู่แข่งนะครับผมก็จะส่ง promo ให้แกนะแต่ว่า promo สุ่มเหรอถ้าจะไม่ผิดตัวไหนมันยังไม่ ออกว่ะ ค่อยว่าอีกทีแล้วกันในหน้าของ promo นะครับก็ เดี๋ยว ผมเลือกตัวไหนผมจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูหน้าหน้าตา promo แป๊บหนึ่ง โอเคผม แยก promo เสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้คือไปหา promo แล้วแต่ว่ามันมี promo บางส่วนนะครับที่มีผู้เล่นคนอื่นนะครับเขาก็ได้เลือกไปก่อนเนาะก็ นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าใครที่ไม่ว่างเนี่ยก็คือจะให้ ไม่แข่งก็ได้ครับแต่ว่าจะได้ promo แต่ว่าจะได้แบบแบบสุ่มนะครับเพราะว่ามันถือว่าคุณมาแข่งฟรีแต่คุณติดธุระเนาะแต่ว่าในมุมหนึ่งคือคือคุณไม่ควรเอาเปรียบคนอื่นนะครับก็ให้ สุ่มแล้วกันนะครับแต่ว่าด้วย promo ที่เหลือโอ้ยอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คือคิวนะครับนี่ก็ ไม่เกี่ยวดูกันดีกว่าเราเลือกอะไรให้แกได้บ้างนะ เออตัวนี้น่าจะไม่มีคนเลือกนะเห็นนะ ได้ข่าวว่าพี่โอมเนี่ยเป็นผู้เล่น Genesis เนาะเราก็จะให้ promo ตัวนี้ไปกับเขานะครับไม่รู้ว่า เขาเอาไหมแต่ว่าผมให้นะครับก็นี่เป็น promo นะครับที่พี่โอมจะได้สี่อันนะครับก็เป็นทางด้านของ เทพธิดาแห่งนิจนิรันดร์นะครับฮิวา นากาฮิเมะนะครับก็จะมี Quick Shield นะครับแถมไปด้วยคือ lucky draw นั่นเองนะครับ ผสมนี้ก็สิ่งที่ผมจะแถมให้พี่โอมไปด้วยนะครับเพราะว่าพี่โอมเนี่ยเคยเอาของแถมให้ผมเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งเป็นของที่ ดูดีเหมือนกันนะผมก็จะแถมเป็นทางด้านของ Quick Shield แบบฟลอยครับจากบล็อกทางด้านของ วี เอส ศูนย์เจ็ด ไปให้หนึ่งอันเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับเพราะว่าพี่โอมเนี่ยเป็นคนเล่น deck เยอะนะก็ควรที่จะมี Quick Shield ติดไว้หลายๆแบบนะครับแล้วก็ ในส่วน promo เนี่ยไม่น่าแถมแล้วกันเก็บไว้แจกในเดือนหน้าเออ spoil งานแข่งอีกแล้วเนี่ยก็ ที่แถมให้จริงๆก็จะมีทางด้านของ กิฟนะเพราะว่าพี่โอเนี่ยเป็นคนที่เล่นเซนไคเจอร์ด้วยอ่าแล้วก็แถมเป็นกิฟหนึ่งให้แกนะครับเพราะว่าด้วยการที่แกเล่นเซนไคเจอร์ใช้ Protect นะนี่ก็เป็น Protect นะครับแต่ว่าเป็น Protect วัน นะครับก็แถมไปให้นะผมผมไม่ได้ใช้ผมไม่ได้เล่น Protect นะครับใครที่รู้ผมก็ได้แถมให้พี่โอมไปนะครับและด้วยที่ว่าเซนไคเจอร์นะครับเป็นในที่ใช้กิฟเยอะนะครับก็จะแถมเป็นเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ กิฟหนึ่งครับสิบสองใบ เหมือนเหมือนก้นตีนะแบบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่มีอุลตร้าแมนให้ด้วยใบหนึ่งก็แถมไปนะครับก็คือสิบสองใบแถมไปแต่อย่าว่าผมหาว่าผมกวนบาทาพี่โอมอยู่ผมแถมให้อีก กิฟสองอีกสิบสองใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเพราะด้วยที่ว่าผมนะครับไม่ได้เล่น Protect เป็นหลักนะครับเพราะงั้นมันจะเข้าออกบ้านผมเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะเพราะว่าหลังจากที่เปิด บี ศูนย์ แปด ไปนะครับ Protect เปิดเต็มบ้านเลยนะครับเพราะว่า มันมันมันเยอะเกินนะนะเพราะว่าหนึ่งกล่องเนี่ยไอ้สองกล่อง มันได้กิฟต์อะประมาณอย่างได้สี่ใบแล้วเพราะงั้นถ้าเปิดสี่กล่องเนี่ยมันจะได้กิฟต์ประมาณเอ่อ คูณคูณสองไปแหละครับเพราะงั้นมันจะเยอะหน่อยหน่อยผมก็บอกนี่สนุกผมที่เก็บเก็บนะครับเป็นฟอสหรือ Excel ผมยังเก็บเพราะว่าอย่างน้อยผมจัดพระเจ้าหรือผมจัดเดเมียอะไรเงี้ย deck เยอะๆผมใช้กิฟต์แยกกันอยู่แล้วเนาะก็ จำเป็นนะครับที่ผมจะต้องเก็บกิฟต์แยกไว้แต่ว่า Protect เนี่ยด้วยได้ว่าพี่โอมนะครับเป็นคนที่ติดเซนเคเจอร์แล้วก็เล่น Genesis นะเพราะว่าเขาเป็นวัยรุ่นแดดารานะฮะในชื่อของ Discord เขานะครับเพราะงั้นเรานะครับก็จะแถมทางด้านของ Protect ไปให้เขาละกันนะครับส่วนเจเนก็เป็นทางด้านของ promo ไปละกันนะครับพี่โอมก็การแถมเยอะนะแต่ว่ากลัวหลายๆอย่างนะเพราะงั้นแถมแค่นี้ไปละกันนะครับเบาๆอ่ะเดี๋ยวเรามา ห่อกันเลยนะครับในส่วนของตรงนี้อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นทางด้านของ เอ่อแบบเร็วและคลิปแบบเร็วเพราะงั้นก็เริ่มกันเลย โอเคครับ ก็หลังจากที่แพ็คของเสร็จแล้วนะครับ ก็ ได้ประมาณนี้นะ ก็คือจะมีหนึ่งอันนะครับ ที่เป็นทางด้านของ กิฟต์แล้วเออไม่ใช่ของเออของกิฟต์แล้วก็ควิกชิลนะครับ แต่ว่าที่เหลือเป็นทางด้านของ ห่อ promo ให้แน่นหนานะครับ กันบอกอุ้ยเกี่ยวงอแล้วก็แพ็คด้วยการใช้ Protect วันและ Protect ทู นะครับห่อนะครับ อย่างละสามใบในคลิปได้เลยนะ ก็ นั่นแหละครับจะเราห่อไว้นะ เดี๋ยวก็เราเราจะมาแพ็คกันนะครับ ซึ่งกล่องที่เราใช้เนี่ยก็เป็นกล่องศูนย์บวกสี่ปกตินะ เพราะว่าค่อนข้าง เรียกได้ว่าไปได้ครอบคลุมกว่านะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบศูนย์บวกสี่แต่ว่า ขนส่งที่บ้านผมไม่ไม่มีนะครับ เพราะว่ามันหมดไวนะไม่ถึงปุ๊บมันห่อดีมาก ผมก็เลยต้องซื้อแยกจากแอปนะครับ ก็ไม่บอกแล้วกันในแอปไหนนะจ๊ะ เพราะเขาไม่ได้เป็นสปอนให้คลิปนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเรามา เรียกว่าห่อของให้พี่โอมกันดีกว่านะครับ เพราะว่าการห่อของเนี่ยแกก็เคยทำคลิปนะ เออ ว่าห่อของยังไงให้ดูเหมาะสมนะครับ ก็ อันนี้เป็นทางด้านของ กล่องนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เหมือนพี่โอมนะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อกล่องเพื่อเยอะนะครับ เพราะว่ากล่องค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวผม เหยียบกล้องขึ้นสูงนิดหนึ่งอ่า อันนี้ก็ได้เห็นโซนที่ผมนั่งทำนะครับ ก็ แปลกๆหน่อยๆนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็นี่เนี่ยเป็นกล่องศูนย์บวกสี่นะครับ ไม่แต่ว่าไม่ได้เขียนนะ แต่ว่าเวลาผมไปส่งของคนรู้จักผมรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นไง คราวนี้เรามาดู bubble ดีกว่านะครับว่าเราใช้ bubble เยอะขนาดไหนในการห่อพี่โอมนะครับ เนี่ยครับทั้งปึกนี้ผมจะห่อพี่โอมคนเดียวหยอกหยอกหยอกนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน bubble ที่ผมจะใช้ห่อของนะครับ ก็จะมานี่แหละเพราะว่าผมไปเหมา bubble มาช่วงนึงนะ ก็ทำให้ผมประหยัดค่า bubble ไปได้เยอะนะครับ แต่ถ้าผมห่อหมดนั่นคือผมเสียค่าส่งเป็นร้อย <laughs> ไม่คุ้มทุนเลยนะครับ ก็เดี๋ยว เรามา แพ็คของกันเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นคลิป timelapse ไปแล้วกันนะครับ ก็เริ่มเลย ก็เราก็แพ็คเสร็จแล้วนะครับ ก็ปกติเนี่ยผมแพ็คให้ลูกค้าผมจะแพ็คแค่ชั้นเดียวนะครับ เพราะว่าด้วย bubble ที่พอพันทับกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหนา แล้วผมก็คิดว่ามั่นใจว่าตัวเองน่าจะแพ็คดีระดับหนึ่งนะ ถ้าใครคิดว่าผมแพ็คไม่ดีก็บอกได้นะ ก็ปกติผมจะแพ็คเป็นทางของ เออก็ได้มีไอ้ซองใส่นะครับ แล้วก็ promo ก็ถ้าถ้าการ์ดเยอะเนี่ยผมจะไม่ใส่การ์ดกันกระแทกไปเยอะขนาดนั้นนะ คือจะไม่ยัดการ์ดเข้าไปเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคือมีสองอย่างคือผลดีกับขยะนะ ผมก็จะพยายามขยะให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นทางด้านของเออซองนะครับ บางครั้งก็เป็นอย่างอื่นเนาะ แล้วก็ตามด้วยทางด้านของซิปล็อกนะครับ แล้วก็ bubble เนาะในส่วนตรงนี้แต่ว่าเรียกว่าส่งให้พี่โอมพี่ชายสุดที่รักนะครับ ก็จะมัด bubble ไปชั้นหนึ่งไม่พอมามัดเพิ่มเป็นสองชั้นนะครับ เพื่อเพิ่มความแน่นหนานะครับ ก็ น่าจะแกะยากนะว่าของมันบางนะครับ แต่ว่า bubble มันหนานะครับส่วนนี้ก็เดี๋ยวมา แพ็คใส่กล่องกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ อยู่ที่ว่าทำคนเดียวได้ในส่วนนี้ก็ไม่รู้ยัดเข้าไปหรือเปล่าพอหรือเปล่านะเออน่าจะพอ เออ เออไปมึงนะ ไม่พอว่ะต้องวางแนวนอน นี่ พอดีดิโอ้โห ผมนี่มัน ช่างเป็นการจัดสรรที่ เรียกว่าดีสุดๆเลยนะครับในส่วนตรงนี้ เราพันเทปให้ดูเลย เออแล้วก็พันตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ เพื่อความ แน่นหนานะในส่วนตรงนี้ เออก็น่าจะแน่นระดับหนึ่งแล้วถ้าใครแต่ว่ากลัวกลัวกลัวโอมไม่นั่นเออ แต่ว่า เดี๋ยวมันไม่แน่นหนาพอ นะครับก็จะพันอีกรอบหนึ่ง บอกเลย ถ้านี่ถ้าที่ถ้าไม่ติดว่ามีลูกค้าคนอื่นผมน่าจะพันหมดเทปเนี้ยอะ ดูความหนาของมันอะหมดนี่ก็คือใสก็คือก็คือแน่แน่นอนนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วน้ำเข้าก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วเพราะมี bubble พันค่อนข้างที่จะแน่นหนาแล้วก็มีทางด้านของซิปล็อกเพิ่มไปชั้นหนึ่งนะครับก็ เนี่ยเป็นของที่ผมจะแพ็คให้กับพี่โอมนะครับที่มาที่มาแข่งในดิสของผมนะครับก็ ฝากแข่งไว้ฝากประชาสัมพันธ์งานแข่งด้วยแล้วกันนะครับในเดือนธันวาเนี่ยจะมีทางด้านของ raid boss เนาะก็ เหมือนกับว่าได้คนมานั่งตีผมถ้าใครเคยทำกิจกรรม เค เค ก็ทำนองนั้นนะครับก็ได้มีของแจกเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่มาร่วมสนุกแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมจะมา ประชาสัมพันธ์ให้อีกทีนึงนะครับในด้านของสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นของที่ได้ไปส่งลูกค้าคือพี่โอนั่นเองนะครับก็มาให้ให้ดูเฉยเลยเพราะว่าอยากทำคลิปให้แกเพราะว่าแกคือแกงผมไปรอบนึงตอนที่ทำคลิปไอ ซื้อซื้อเด็กไปอะเนาะก็นั่นแหละครับผมก็ มา มาเอาคืน <laughs> เรียกง่ายว่ามาเอาคืนนะครับหลังจากที่โดนที่ที่ที่เกณฑ์กูทั้งใน Snap ทั้งทั้งในการแกะกล่องก็บอกเลยว่า โดนคืนหน้าพี่โอมโดนกูนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กับช่องแล้วก็คลิปผมด้วยกันนะครับก็อย่าลืมมากดติดตามช่องของ Pmc-Fighter นะครับหรือช่องของพี่โอมของเรานั่นเองนะครับก็ถ้าใครอยาก ร่วมสนุกยังมีการแจกของแจกส่งของอะไรอย่างนี้มีแบบเออกิจกรรมในดิสนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับก็เพื่อนไปกดเข้า Discord เราได้นะครับเพราะว่ามีแข่งงานแข่งเกือบทุกเดือนเลยนะสตอนนี้แล้วก็เดือนธันวาจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับก็รอติดตามชมได้เลยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย